สวัสดีครับผม หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆ ทั้งวันครับ เย็นมาก็พบกับไอ้หนุ่มกินหลงเช่นเคยครับผม <laughs> วันนี้ไอ้หนุ่มกินหลงนึ่งไส้นะครับผม ไส้สุดนะครับผม นี่ไส้หมูสุดนะครับ หรือว่าไส้ใหญ่ อันนี้ตี้ไส้สุดนะ ตี้มันหนาๆ นะ ปาดท่อ ไอ้หนุ่มกินหลงไปเอามานึ่งนะครับผม ล้างสะอาดสะอาด ผ่าเอาข้างในมันออก เอาออกเสร็จเราไปเจ้น้ำส้มสายชูใส่เกลือครับผม บีบมะนาวใส่ เจ้ไว้สัก 20 นาทีครับผม แล้วก็ล้างให้สะอาด ให้มันกลิ่นเหม็นมันออกก่อน แล้วก็ค่อยไปนึ่งครับผม นึ่งออกมาจะเป็นแบบนี้ หอมครับผม จัดหม้อเนี่ยครับผม เฮ้ย สำหรับน้ำใสๆ กับแกล้มน้ำใสๆ แก้เหนื่อยวันนี้ครับผม อันนี้แจ่วน้ำจิ้มผักกับนะครับผม มาครับผม สิ่งที่ขาดบ่ได้ โอ้โธ่ วันนี้ทำงานเหนื่อยนะครับผม ทำงานอีก ไอ้หนุ่มกินหลงทำงานหนักครับ แบกของครับผม โอ้ แบกของขึ้นรถขึ้นรา ปะโธ่ เป็น 20-30 โลปะนะ โอ้ แบกวันนี่ โธ่ หลายร้อยกระสอบ เกือบ 1,000 กระสอบครับผม จอก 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 สิ่งที่ขาดบ่ได้ ธรรมดานะ ถ้าได้จอกให้มันหายเหนื่อยจะดีโลครับผม <laughs> หม้อสุดยอดมะเขือเทศ เธอนี่ หนุ่มกินหลง ปะโธ่ นึ่งอีกก็เหมาะนะเนี่ย วัดตา นี่กุ้ยอีอะนะ ปะโธ่ ใหญ่ๆ วัดตา นี่กับแกล้มน้ำใสๆ ไอ้หนุ่มกินหลงจัดทุกวันครับ <laughs> ฮะ เหมาะ เปื่อยจะดีไอ้หนุ่ม นึ่งประมาณชั่วโมงครับ สุดยอดมะเขือเทศ ผักกับก็มีผักนอกด้วยเด้อ เฮ้ย วันนี้ มาครับผม กินด้วยกันครับผม หนุ่มกินหลงจัดคนเดียวทุกวัน บ่มีกู้ครับผม ก็เนี่ย อยู่ที่บ้านไหนดีแล้ว บ่เท่าดีแต่กินข้างตาง กินข้างตางเนี่ย มันเดียวกำเดียวกริ๊งกริ๊ง กำเดียวกริ๊งกริ๊ง อยู่ไหนเนี่ย เราบ่มาบ่ได้นะ ปิ๊กเกินเวลาบ่ได้นะ บ่โธ่ กริ๊ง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  ฮัลโหล ตั๋วอยู่ไหน เขาบอกว่าอยู่ในเสื้อในเตียว มันบ่เจื้อ <laughs> เออ ก็บ่ได้นะ ว่าโธ่ ต้องปิ๊กบ้านให้ตรงเวลาครับผม ว่าจ๊อกๆ ตี้บ้านนี่ดีครับ จ๊อกเต็มตี้ครับผม เนี่ย จ๊อกจ๊อกจ๊อก จ๊อกตี้สอง <coughs> จอกตี้สองเนี่ยมันดึง <laughs> คลึกๆๆ เนี่ยครับผม เหมาะ อะโด น้ำจิ้มได้ใจ๋ขนาด เผ็ดดีขนาดอะ ปะทอ เหมาะ สุดยอดมะเขือเทศ คือนะ เปลืองแต่ว่า กรอบ เหมาะครับ ไอ้หนุ่มกินหลง ซื้อมากิโลไง กิโล 80 บาทอะ หนุ่มกินหลงไปเลือกเอาตี้ไส้สุดๆ มาเลย ตี้มันหนาๆ นะ เหมาะ จ๊อกๆ อย่างครับ จ๊อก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  อันนี้จ๊อกตี้สามนั่นแหละ <laughs> จ๊อกตี้สามเนี่ย ปวดหลังปวดเอว วันนี้แบกของมาหนักเลยนะ หายเจ็บหายจ่อยเลยเนี่ย ใช่ไหม มอกกิ๋นข้าวลำเนี่ย อย่าไปกิ๋นนักครับ กิ๋นหยูก กิ๋นหยูกเป๋นยาครับ โอ้โห กิ๋นน้อยเป๋นยา กิ๋นนักเป๋นมาเนี่ย เปิ้นว่าเป๋นมาก็ กิ๋นให้มันดีนะครับผม ปะโถ ปะโถ ไอ้หนุ่มกินหลงมันควรกิ๋นข้าวลำอยู่แล้ว ปะโถ กิ๋นหยังมันตึงลำได้นะ ปะโถ นี่ครับผม เฮ้ย เหมาะ ก๋วยจะหลีกรุบกรุบ อันนี้เหมาะกันครับ ยอดมะกอกเหมาะ สุดยอดมะเขือเทศครับผม อ๋อ มาครับ ทานด้วยกันครับผม วันนี้ไอ้หนุ่มกินหลงลาไปก่อนครับ วันพุธตอนเย็นเจอกับไอ้หนุ่มกินหลงเช่นเคยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ